สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับผมมื้อนี้มาเป็นคุณดันครับผม ปาแท็กเตอร์พอดีครับดันอย่างเดียวครับมื้อนี้ดัน ทำไมเรามาเป็นขุนดันเนาะวันนี้เนาะ <laughs> นี่แหละครับผมเขากวดหญ้าเขาจะลงแปลงกันนะพี่น้อง เราก็เลยมาเป็นขุนดันนะครับวันนี้ดันดินไอ้ไม่ใช่ตักอย่างเงี้ยนะเรามาเป็นขุนดันเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆพี่น้องอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เขาจะ ไอเอาดินเอาดินมาถมนะพี่น้องเนาะ เขาก็เลยทำการทำความสะอาดแปลงสักหน่อยแล้วก็ ให้เห็นรูปเห็นรอยนะครับ ให้เห็นร่องว่าเออ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะครับว่าเขาจะมาวัดตารางวัดแล้วก็ถมกันนะครับ อันนี้จะเป็นถมแบบว่าให้ยกสูงขึ้นให้เป็นร่องเหมือนกับร่องปาล์มนะครับ ตรงนี้ครับ ว่าเขาจะทำ ไม่ไม่ขุดร่องครับคือว่าถมให้เป็นร่องนะครับพี่น้อง ถมให้เป็นร่องเฉยๆไม่ให้มันไอ้นั่นนะครับ นี่เป็นวิธีการของเขาจะทำยังไงไม่รู้จะ เอาน้ำเข้าไปว่าไม่ต้องยกร่องปลูกปาล์มอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ ทักทายพี่น้องไปสุภูสุคนที่รักครับแพงขอขอบคุณกับผู้หลายๆที่เขามารับชมรับฟังรับเบิ่งกันนะครับ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ หนู ถามว่า ตรงนี้มันหนูเยอะไหมเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ได้ไปหนึ่งตัวนะครับแต่วันนี้ยังไม่เห็นได้เพราะว่า วันนี้หนูหนูตัวใหญ่มากนะครับดูอยู่ที่อยู่ที่นี่ครับหนูตัวใหญ่ แล้วก็ได้ได้กันอยู่พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะครับได้ใช้กันไปครับ ปิ้งหนูว่านนี่ปิ้งหนูครับแซ่บแซ่บตัวใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่าไม่ได้เอาคลิปให้พี่น้องลงให้ให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศหน้างานของเราก็ประมาณนี้แหละครับมัน ไม่มี อะไร ที่จะได้นะครับเพราะว่าที่เป็น ขวัญใจผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับนี่เป็นหน้างานของเรานะครับเพราะว่าเราต้องทำทุกวันนะครับ แล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ ลักษณะการทำงานของเราก็ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะไม่อะไรมากมายครับ เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับหน้างานครับกวดหญ้าวันนี้ก็กวดหญ้าครับ ว่าจะได้เอาดินมาถมลงครับเพราะว่ามันไม่มีที่ถมแล้วเขาก็เลยให้มากวดหญ้านะครับ แมคโครถามว่าแมคโครใช้ผิดประเภทไหมก็ถามว่าผิดประเภทไหมก็ผิดนะครับ เพราะแมคโครใช้ตักดินไม่ใช่ว่าดันหญ้านะครับ แต่นี้คราวนี้เขาว่าต้องการให้มันความมันเร็วนะครับแทรกเตอร์ แทรกเตอร์ก็ก็เร็วเหมือนกันนะครับทำได้ถ้าเราไปตักมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ให้เรา ยังไม่ให้เราตักนะครับเขาก็เลยให้เรามาดันนะครับ มากวาดหญ้าทำความสะอาดแปลงนะครับ เพื่อว่าจะเอาดินมันลง ตรงนี้จะทำเป็นร่อง ร่องปาล์มคูปาล์มนะครับพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศหน้างานเอ้ย หน้างานของเราหน้างานของหนุ่มกาดก้องนะครับ ดันอย่างเดียวครับวันนี้ วันนี้เราเรามาเป็นคนดันนะเป็นโคเดินอย่างเดียวเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ท้ายที่สุดสุดท้ายนะครับผมเอาราพระจากพี่น้องไปสู่ผู้สู่คนที่รักแพงขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มารับเบิ่งรับชมแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ